โรยถ่านโรยเปลือกไข่อย่างเงี้ย แล้วหอยทาก เขาจะไม่เข้าใกล้นะครับ ผมทำแล้วนะครับ โรยเปลือกไข่แบบหนาๆเลย โรยผงถ่านแบบหนาๆเลย สรุปคือเขามากินผงถ่าน เขามากินเปลือกไข่ อย่าปล่อยให้หอยทากเขาได้โชว์ฝีมือนะเพื่อนๆ ยิ่งใครที่มีสวนผักอย่างเช่น ผักสลัดอย่างเงี้ยครับ ถ้าหอยทากเขาได้ขึ้นมาโชว์ฝีมือนะคืนเดียวรับรองว่าเกลี้ยงนะครับ สำหรับชาวเกษตร ชอบปลูกผัก ทำสวน แบบพวกเรานะครับ คงจะหลีกหนีปัญหา นี้ไม่พ้นนะครับ ก็คือปัญหา หอยทากนะครับ หอยทากตัวเนี้ย เขาจะหากินในตอนกลางคืน กลางวันเขาจะไม่เห็นตัวนะครับ หายากมาก เขาจะชอบอยู่ในที่อับชื้นนะครับ ดินของเราถ้าอับชื้นอย่างเงี้ย ถ้าชื้นๆอ่ะ เขาจะฝังตัวได้ดีมากเลย อย่างเช่นตามในฟางที่เราคุมฟางไว้อย่างนี้นะ เรารดน้ำ แล้วเขาก็ไปฝังตัวอยู่ข้างในนี่แหละ แต่ตอนกลางคืนนะเขาจะออกมา และนี่ก็เป็น อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่หอยทากมากินนะครับ แต่ผมมาเจอแล้วเอามาเจอผมเก็บออกก่อน ไม่ว่าจะเป็นพืชผักชนิดไหนประเภทไหนนะครับ ถ้าเขาอ่อนๆนะ หอยทากจะชอบมาก และยิ่งเป็นไม้ประดับ หอยทากจะชอบมาก มาไข่ไว้ใต้ ใน กระถางต้นไม้ของเรา หอยทากเป็น สัตว์ที่ หากินตอนกลางคืน เป็น สัตว์ที่มีเปลือกแข็งแรง แต่ข้างใน เนื้อเยื่อเขาจะอ่อนโยนมากนะครับ ยิ่งเวลาอับชื้น เวลาฝนตกอย่างเงี้ยชื้นๆอย่างเงี้ย เขาจะขึ้นมาแล้วก็มากิน กินจนอิ่ม เสร็จแล้วก็ไข่ลงไป ฝังไว้ใต้ ต้นไม้ของเรา จนเวลาสักพักหนึ่ง ได้น้ำความชื้นพอเหมาะ เขาก็จะฟักตัวออกมาเป็นลูกเล็กๆนะครับ อย่าปล่อยให้หอยทากเขาได้โชว์ฝีมือนะ เพื่อนๆ ยิ่งใครที่มีสวนผัก อย่างเช่น ผักสลัดอย่างเงี้ยครับ ถ้าหอยทากเขาได้ขึ้นมาโชว์ฝีมือนะ คืนเดียวรับรองว่าเกลี้ยงนะครับ สวัสดีครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ และวันนี้นะครับฮีโร่จะพาเพื่อนมาทำวิธีการกำจัดหอยทาก ให้สิ้นซากเลยนะครับ ไม่ได้ไล่นะ เป็นการกำจัดเลย นะครับ แต่วิธีการนี้ก็ปลอดภัยสำหรับพืชผักของเราสำหรับคนกินด้วย ส่วนประกอบ มีแค่2อย่าง เพียงเท่านี้นะครับ แต่เพื่อนๆ ต้อง ดูผมให้ชัดๆนะว่า ห้ามใช้อย่างใดอย่างหนึ่งเยอะเกินไป เพราะมิฉะนั้นก็จะส่งผลอันตรายให้กับพืชผักของเราได้นะครับ วิธีการทำ จะมีถ่านนะครับถ่านหุงต้มของเราเนี่ยแหละนะครับถ่านหุงข้าว แล้วก็เกลือ หนึ่งช้อนนะครับ1ช้อนโต๊ะ นี่ผมตักมาแล้ว1ช้อนโต๊ะ นี่เป็นถ่านนะครับเพื่อนๆนำถ่านตัวนี้ไปนะไปตำให้ละเอียดเป็นผงเงี้ยนะ แล้วก็เพื่อนๆให้ลบความจำไปเลยว่า โรย ถ่านอย่างเดียวแล้ว โรยถ่านโรยเปลือกไข่อย่างเงี้ย แล้วหอยทาก เขาจะ ไม่เข้าใกล้นะครับ ผมทำแล้วนะครับโรยเปลือกไข่ แบบหนาๆเลย โรยผงถ่านแบบหนาๆเลย สรุปคือเขามากินผงถ่าน เขามากินเปลือกไข่ ก็ วิธีนี้ก็ให้ลบนะครับความจำเก่าๆออกไปเลยนะครับ มาใช้กับวิธีการที่ได้ผลจริงดีกว่า ผมลองมาแล้วนะครับลองมาแล้วลองทำมาแล้ว ได้ผลจริงนะครับหอยทากตาย ตื่นขึ้นมาก็เห็นสภาพคือ อยู่ใต้กระถางต้นไม้เต็มเลยอยู่ในแปลงผักเต็มเลยนะครับ มาวิธีการทำนะครับ เพื่อนๆใช้เกลือ1ช้อนโต๊ะนะครับ ถ่านตัวนี้ ให้ตำเสร็จแล้วตักมา ในปริมาณ10ช้อนนะครับ10ช้อนนี้นะ10บวกลบ1ก็ได้นะครับ11ช้อนก็ได้ หรือว่า9ช้อนก็ได้นะครับแต่เกลือนี้ แค่1ช้อนโต๊ะพอแล้วก็ไม่ต้อง1ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ แค่ช้อนโต๊ะพอดีพอดีนะครับ วิธีการทำ ไม่ยากเลย ผสมกันเอาเกลือผสม แต่ก่อนที่จะผสมนะครับให้เพื่อน นำน้ำ อันนี้ผมใส่ไปแล้วช้อน1ช้อนโต๊ะนะ นำน้ำมาละลายเกลือก่อนนะ นี้นะครับ น้ำมาละลายเกลือก่อน เราจะผสมผงถ่านเพื่อนๆคอยดูผมจะผสมให้ มันเป็นขนาดไหนนะครับถึงจะเอาไปใช้ได้ ใส่ไปเลย เนี่ยผสมให้มันหมาดๆนะ วิธีนี้ลองมาแล้วครับได้ผล ผงถ่าน10ช้อนนะครับ เกลือ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็วิธีการนี้ก็ ดีอย่างหนึ่งคือ ไม่ต้องฉีดพ่น เพียงแค่เราไปโรยนะครับใต้ต้น ใต้กระถาง หรือว่าในแปลงผักของเราแค่นั้นเอง ไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ไม่หมดก็ สามารถเก็บได้นะครับ ทำ ใช้ก็เดือนละครั้งนะครับ ใช้เพียงเดือนละครั้ง วิธีการใช้ก็ ใช้หยอดในแปลงผักของเราในช่วงตอน กลางวันนี่แหละนะครับ ตอนกลางวันเพราะว่าตอนกลางคืนหอยเขาจะออกมาหากิน พวกแมลงหนอนเพลี้ยบ้งอะไรที่มันต้องไต่ขึ้นต้นไม้อะพวกเนี้ย สามารถกำจัดได้หมดนะครับ ไม่ใช่ไรนะกำจัดนี่แหละ ทำได้ขนาดนี้ ไม่ต้องให้มันแฉะกว่านี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปโรยให้มันเต็มมันนะ ไม่ต้องไปโรยให้มันเต็มนะครับ ได้ขนาดนี้แล้วไปเราไปดูวิธีการใช้กัน วิธีการใช้เพื่อนๆก็ ตักนะครับ เกลี่ยเกลี่ย นี้นะไม่ต้อง โรยเยอะนะครับ เกลี่ยเกลี่ยให้มันเต็มสวนเต็มแปลงเราเนี่ย ย้ำว่าไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเกลือก็จะส่งผล กระทบกับพืชผักของเราด้วยนะครับ หรือท่านใดที่ใช้ในปริมาณเยอะๆนะ รอบแรกต้นไม้ของเพื่อน ต้นผักจะเฉานะครับจะเหี่ยวเฉาแต่ว่าทิ้งไว้สักวันสองวันเขาก็จะฟื้นขึ้นมา และสำหรับในกระถางต้นไม้นะครับ ใช้เพียงช้อนเดียวนะ ถางต้นไม้แบบนี้นะครับ ใช้ช้อนเดียว โรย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  โอ้ นี่ก็โรยนะครับ ไหนเห็นไหมเนี่ย นี่ก็โรยนะครับ เนี่ยเพียงเท่านี้แหละไม่ได้ยากเลย ตักโรยกระถางละ1ช้อนพอนะครับ แค่นี้ เพื่อนๆสามารถใช้โรยได้ทุกส่วนที่เป็นกระถางนะครับ มันจะใหญ่หน่อย อ่ะ ก็ประมาณนี้ก่อน เพื่อนๆสามารถไปลองทำตามได้นะครับ วิธีนี้ผมทำมาแล้วนะครับ รอบแรกผมใช้เปลือกไข่อย่างเดียว เขาก็ขึ้นมากินเปลือกไข่ ใช้ ถ่านอย่างเดียว เขาก็มากินผงถ่านนะครับ ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาเกลือผสมลงไปด้วย เฮ้ยมันได้ผลนะครับ มันตาย หอยทากตาย เนี่ยผมก็เลยมาทำคลิป บอกเพื่อนๆนะครับ แนะนำเพื่อนๆกัน โอเคนะครับ วันนี้ แดดร้อนมากครับ ต้องหลบถ่ายอยู่ใต้ร่ม หวังว่าคลิปของฮีโร่จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็กดแชร์นะครับ แชร์ไปให้กับคนอื่น เพื่อนๆชาวเกษตรของพวกเราจะได้รู้นะครับ ว่าวิธีการแก้ไขปัญหาหอยทาก ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เพียงแค่ว่า หลายคนยังหาจับจุดไม่ถูกนะครับว่า มันจะต้องทำวิธีไหน โอเค วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ